بسم الله الرحمن الرحيم.
หลังจากที่ท่านหญิงอามีนะห์ ซึ่งเป็นแม่ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เสียชีวิต ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ได้ถูกรับอุปการะ จากอับดุลมุตตอเลบซึ่งเป็นปู่ของท่าน อับดุลมุตตอเลบมีความรักต่อท่านนบีมุฮัมมัดเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะไปที่ไหน ท่านก็มักจะพาท่านนบีมุฮัมมัดไปด้วยเสมอ และท่านมักจะไปนั่งข้างกะบะห์นบีมุฮัมมัดก็จะนั่งอยู่ด้วยเช่นกัน แต่อับดุลมุตตอเลบได้ให้การดูแลท่านนบีมุฮัมมัดได้ไม่นาน ท่านก็ได้เสียชีวิต เมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอายุได้8 ปี ต่อมาอบูตอเลบ ผู้เป็นลุงของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็จึงรับตำแหน่งหัวหน้าเผ่ากุเรช และได้รับภาระหน้าที่ในการเลี้ยงดูท่านนบีมุฮัมมัดต่อมาอบูตอเลบได้รับตำแหน่งในการดูแลกะบะห์ ซึ่งมีภาระหน้าที่ที่ต้องมีค่าใช้จ่ายอย่างมาก เนื่องจากว่าอบูตอเลบนั้น มีบุตรหลายคน และมีฐานะที่ยากจน ท่านจึงประกอบอาชีพในการค้าขาย ในขณะเดียวกันนั้นนบีมุฮัมมัด ก็ได้แบ่งเบาภาระของลุง โดยที่ท่านนบีมุฮัมมัดนั้นได้รับจ้างเลี้ยงแกะให้กับชาวมักกะห์เพื่อนำรายได้มาจุนเจือครอบครัวของลุงของท่าน นบีมุฮัมมัดเติบโตขึ้นมาโดยที่เป็นผู้ที่มีจรรยามารยาทที่ดีงาม ท่านจะปฏิบัติดีกับทุกคน พูดจริง จะมีความสุภาพอ่อนโยน และมีความซื่อสัตย์ จนได้รับฉายานามว่าอันอามีน ผู้ที่ซื่อสัตย์ ท่านไม่เคยเคารพสักการะเทวรูป ไม่เคยยึดถือศาสนาของชาวกุเรช และท่านนบีมุฮัมมัดนั้น ยังดำเนินตามแนวทางของฮานิฟียะห์คือการนบน้อมต่ออัลลอฮ์เพียงองค์เดียว และท่านก็ได้ใช้เวลาในการใคร่ครวญกับสิ่งที่อัลลอฮ์สร้าง และทุกสิ่งที่ดำรงไว้ซึ่งหลักคุณธรรม การเดินทางค้าขายยังประเทศชาม อบูตอเลบได้เดินทางไปค้าขายยังประเทศชามอยู่เสมอ ประเทศชามในปัจจุบันได้แก่ปาเลสไตน์ จอร์แดน ซีเรีย และเลบานอน วันหนึ่ง ในขณะที่อบูตอเลบกำลังจัดเตรียมของคาราวานเพื่อที่จะนำสินค้าไปขายยังประเทศชาม มุฮัมมัดผู้เป็นหลานก็ได้มาขออนุญาตเพื่อที่จะร่วมเดินทางไปด้วย อันเนื่องจากความรักที่อบูตอเลบมีต่อมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จึงอนุญาตให้นบีมุฮัมมัดนั้นเดินทางร่วมไปด้วย ในขณะที่ท่านนั้นอายุได้ประมาณ 9 ปี กองคาราวานของอบูตอเลบได้เดินทางออกจากเมืองมักกะห์โดยมุ่งหน้าสู่เมืองดามัสกัส เมื่อกองคาราวานเดินทางไปถึงเมืองบุสรอ ก็ได้ปักหลักกระโจมเล็กๆ ใกล้กับกุฏิของบาทหลวงที่ชื่อว่าบูไฮเราะหรือบาฮิเราะ นบีมุฮัมมัดก็ได้นั่งพักณที่ต้นไม้ต้นหนึ่ง ในการหยุดพักครั้งนี้บุไฮรอได้จัดอาหารเลี้ยงสำหรับผู้ที่มากับกองคาราวานด้วยโดยเขากล่าวว่า ข้าพเจ้ายินดีที่จะเชิญท่านทั้งหมดมารับประทานอาหารไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ทาสหรืออิสระ เมื่อถึงเวลาเลี้ยงอาหารทุกคนก็จึงมาบุไฮรอกล่าวว่า ชาวคูเรชทั้งหลาย ทุกคนได้มาพร้อมกันแล้วหรือยังเขาก็ตอบว่าทุกคนมาครบแล้ว ไม่มีผู้ใดหลงเหลือนอกจากเด็กคนหนึ่งเท่านั้นบุไฮรอก็กล่าวว่า ท่านทั้งหลายจงนำเขามารับประทานอาหารด้วยเถิด เมื่อนั้นนบีมุฮัมมัดมาถึงบุไฮเราะก็ได้จัดที่นั่งให้กับเขาเพื่อที่จะรับประทานอาหาร พร้อมกับได้พิจารณาลักษณะท่าทางของท่านนบีมุฮัมมัดก็พบว่าท่านมีลักษณะตรงตามที่คัมภีร์ได้ระบุไว้ เมื่อทุกคนรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จึงลุกขึ้นเพื่อที่จะกลับไปที่พักบุไฮรอจึงกล่าวกับมุฮัมมัดว่าโอ้เด็กหนุ่มขอให้เจ้านั้นตอบคำถามของฉันตามที่ฉันถามเถิดขอสาบานด้วยลาตและอุซานั่นหมายถึงการสาบานด้วยกับ ชื่อของรูปปั้นทั้งสอง เมื่อมุฮัมมัดได้ยินเช่นนี้มุฮัมมัดก็จึงกล่าวว่า ท่านอย่าได้ถามฉันในนามของลาตและอุซาขอสาบานด้วยอัลลอฮ์ ฉันไม่มีความรังเกียจสิ่งใดนอกจากมันทั้งสอง บุไฮรอก็จึงขอโทษและได้ถามท่านนบีถึงการนอนของท่านนบีสภาพการเป็นอยู่ของท่านนบีก็ได้ตอบ ตามที่บุไฮรอถามซึ่งสิ่งเหล่านั้นมันตรงกับลักษณะที่ถูกระบุเอาไว้ในคัมภีร์ของบุไฮรอ และบุไฮรอก็ได้ดูด้านหลังของมุฮัมมัดก็จึงพบตราประทับแสดงเห็นถึงการเป็นศาสนทูตคนสุดท้ายที่อยู่ระหว่างบ่าทั้งสองต่อจากนั้นบุไฮรอก็จึงหันมาถามอบูตอลิบว่า เด็กคนนี้เป็นใครมีความเกี่ยวพันอย่างไรกับท่านอบูตอเลบก็ตอบว่าเขาเป็นบุตรชายของฉันบุไฮรอก็กล่าวว่าเขาไม่ใช่บุตรของท่านและบิดาของเขาไม่น่าจะมีชีวิตอยู่ด้วยอบูตอเลบก็กล่าวว่า เขาคือบุตรของน้องชายของฉันบิดาของเขาได้เสียชีวิตในขณะที่เขายังอยู่ในครรภ์ของมารดา พอเป็นเช่นนั้นบุไฮรอก็กล่าวว่าถูกต้อง ท่านจงรีบพาเขากลับไปยังบ้านเกิดของเขาณมักกะฮ์เถิดและจงระวังพวกยิวถ้าพวกเขารู้ดังที่ฉันรู้เขาก็จะทำร้ายเขาอย่างแน่นอนเพราะบุคคลน้องชายของท่านนี้คนนี้จะมีความยิ่งใหญ่ในอนาคตอย่างแน่นอนอบูตอเลบจึงปฏิบัติตามคำสั่งของบุไฮรอและรีบนำตัวท่านนบีมุฮัมมัดกลับสู่นครมักกะฮ์อย่าง เร่งรีบ